โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connections จ้า วันนี้อยากให้เล่น ลูกของซาสึเกะใช่ไหม ซาราดะสินะ แต่ว่าซาราดะมีอยู่สองร่างเลยนะ เอ๊ะ ทำไมเสียงไม่ค่อยได้ยิน ซาราดะ ไหน ซาราดะ ซาราดะ เน่ โบรูโตะ เคยเล่นโบรูโตะไปร่างไหนจำไม่ได้ละ มีร่างเยอะเหลือเกิน คาวากิ ว่าจะซื้อคาวากิอีกร่างมาเล่นอยู่เหมือนกัน เอาละ ซาราดะร่างไหน อันนี้มีกับดักใบมีด น่าจะเป็นร่างเริ่มต้นนะ ยังไม่เก่ง ยังไม่เก่ง ค่ายกล ดาวกระจาย ค่ายกลดาวกระจายอุจิวะ วสันตอัศนีเหรอ วสันตอัศนีอะไร โอ้ เขียน พันปักษาดีกว่า คาถาลูกไฟยักษ์ หาฝนพิรุณยาม สายัน สวัสดีครับ <laughs> อันนี้แหละ อ้าว มีสอง skill เฮ้ย ซากุระ ร่ายรำ พันปักษา มาดูซาราดะ มาเริ่มกับ เฮ้ยชุบกระโดดใส่ วับ นี่แน่ นี่แน่ มาดูดิ ท่าโจมตีเป็นยังไงคะ และ skill ล่ะ นี่กระถาลูกไฟ แล้วเนี่ย พันปักษาค่ะ พันปักษาค่ะ
今ね。
หนึ่ง สอง จับ นี่แน่ กระทืบ กระทืบ กระทืบลงดินนะคะ ท่าไม้ตาย เฮ้ย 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 ฟับ เฮ้ย ซึบป้องกัน
残念です。
จับ นี่แน่ มาโจมตีต่อเนื่องเหรอคะ
今ね。
ท่าไม้ตาย อึ๊บ อะไร อะไร นี่แน่ หลบ เฮ้ย ซึบ ท่าไม้ตายต่อยเข้าหลังเต็มๆค่ะ ซากุระไร่รำเป็นยังไงจ๊ะ ฮ่าฮ่า ทำไมต้องหัวเราะ
油断大敵、
ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตาย
一気に
บุกทะลวง พันปักษา ซากุระร่ายรำ ก็คือวิ่งไปวิ่งมาล่ะ
トカゲへの道はまだまだ険しいけど、
ต่อให้หนทางสู่โทคาเงะจะยากลำบากแค่ไหนฉันก็ไม่ยอมหยุดอยู่กับที่
立ち止まるわけにはいかない。
ซากุระ เอ้ย ซาราดะเขาอยากเป็นโทคาเงะครับ อ้าว แล้วทำไมเลเวลซาราดะเพิ่มได้ยังไง ผมว่ายังไม่เคยแตะ หรือว่าเราเล่นเดินเรื่องไปวะ ยะ ไม่ได้เล่นเนื้อหรือโอ้ยนะ โชะ พุ่งเข้าใส่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อยู่ข้างบนค่ะนี่ไงต่อยลงพื้นคาถาลูกไฟ ลูกไฟยักษ์ลูกเล็กจังเลยซาราดะ
今ね。
ฮึซึบนี่แน่
残念です。今ね。
สาม หนึ่งสองจับ
残
จับนี่แน่ป้า
今ね。
หนึ่ง หนึ่งสองสามจับนี่แค่จับจับถีบนี่ค่ะจับถีบค่ะพันปักษาใส่ป้าแล้วกัน โอ้มีระยะว่ะ วับ ขาลูกไฟยักษ์อยู่ไกลๆต้องลูกไฟยักษ์ค่ะ เฮ้ยซึบ หนึ่งสองสามสี่ห้าไม้ตายนี่แน่ ห้าไม้ตาย นี่แน่ ท่านป้าเสือเดะหลายกาจมาก นี่แน่เฮ้ยซึบ อ๊บปุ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 ๊บ ต่อยไม่โดนจ้า ถ้าไม้ตายปิดฉากมันจะยากลำบากหน่อย นี่ไงขาวพุ่งเข้ามา ไหนไล่ลำยังไง ไม่เห็นไล่ลำเลย
油断大敵。
ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายบุกทะลวงรวดเดียวไปเลย พันปักษาค่ะ ต้องมาดูระเบิดพลังนั้นเป็นยังไง
火影への道はまだまだ険しいけど、
ต่อให้หนทางสู่ทุกคนจะยากลำบากแค่ไหนฉันก็จะยอมไม่ยอมหยุดอยู่กับที่หรอก
立ち止まるわけにはいかない。
เดี๋ยวก่อนนะซาราดะ เนตรวงแหวนป่ะถ้าระเบิดพลังก็เป็นเนตร ฮิวงะเองก็ระเบิดพลังเป็น เนตรสีขาว เบิร์กเนตร จับทุ่มจับทุ่มง่ายไหมก็ไม่ง่ายนะมันระยะ ระยะใกล้
今ね。
หนึ่งสองสาม เนี่ยระยะใกล้เหมือนกันนะ จับทุ่มผมจะต่อยผมจะต่อยประมาณ ประมาณสามที
今ね。
หนึ่งสองสามแล้วก็จับทุ่มเห็นนะ นี่ไงไงล่ะคะหาลูกไฟ หาลูกไฟกลางอากาศปูเอ้ย ลูกไฟกลางอากาศได้ด้วยค่ะ เฮ้ยอยา ท่านไลคาเงะ เฮ้ยซึบ จิ้มพวด อ้าวโดนด้วย ถ้าไม้ตายโดนเต็มเต็ม
油断大敵。
ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายบุกทะลวงรวดเดียวไปเลย ต้องเอาซาราดะไปต่อยใครถึงจะมี cutscene ใหม่โบรูโตะปะ
火影への道はまだまだ険しいけど、
ต่อให้เป็น ต่อให้หนทางสู่คนนี้จะยากลำบากแค่ไหนฉันก็จะไม่ยอมอยู่กับที่หรอก
立ち止まるわけにはいかない。
ดีมากเธอ เรารอดูระเบิดพลังของเธออยู่นะ ว่าระเบิดพลังของเธอจะเป็นยังไงอ๋อซาราดะนักเด็ก เด็กแว่นสาวแว่น เรียกว่าสาวแว่น คราวนี้เอาหาพิรุณยามสยาน สยาน สยาน อ้าว เออ ซาราดะไม่ผมแดงเหมือนซากุระนี่ว่า ซาราดะได้พ่อครับ คาถาลูกไฟยักษ์ นี่ไง เปิดประเด็น เดี๋ยวเข้าไปโจมตี ศิลปะการต่อสู้ของซาราดะ เป็นยังไง นี่ไง ได้แม่มาค่ะ หมัดของแม่หนูนะคะ มาดูหมัดของแม่หนูนะคะ นี่ไงคะ หมัดซากุระ คุณแม่ของหนูเอง เอ้ย คราวนี้ ลงดินไปซะ นี่แน่ หมุนตัวเตะ ยะ หมุน หมุนตัวเตะนะคะ หมุนตัวเตะค่ะ พันปักษา ย่า เป็นไงคะ เป็นไงคะ ท่าไม้ตาย ไอ้ชาชา จิ้มวิ่งไปจิ้ม เอ้ย วิ่งไปเตะวิ่งคราวนี้
残念です。
เดี๋ยวก่อนค่ะ ขอเวลานอก เฮ้ยซึบ ป้องกันหลบ โอเค คาถาลูกไฟ โอ้ซึม ท่าไม้ตาย กระโดดเตะ กระโดด ไอ้ซึบ แค่พุ่งมาใส่ท่าไม้ตายก็ไอ้นี่เลยเหรอฮะ ไม่ได้ดิ พุ่งมาใส่มันก็ต้องโดนเต็มๆดิ เฮ้ยเฮ้ยหลบ หลบ หลบ แปะยันเหรอ อ่ะได้ เลือดขึ้นใช่ไหม เลือดขึ้น อย่างนี้ก็ต้องเตะ เฮ้ย เมื่อกี้เตะขึ้นบนแล้วทำไมมันต่อยพื้นวะ พุ่งโจมตี เฮ้ย อย่า อย่าค่ะ อย่าระเบิดพลัง นี่แน่ เฮ้ย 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 เมื่อกี้มันพ่นไฟขึ้นฟ้าครับผม คารินพ่นไฟขึ้นฟ้าครับผม บูม ท่าไม้ตาย นี่ค่ะ ล่วงลงมาโดนท่าไม้ตายของหนูค่ะ เฮ้ย ท่านี้เท่กว่าว่ะ
油断大敵、
ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตาย
一気にぶち抜く。
บุกทะลวงไปรวดเดียวเลย
豪華級の術。
คาถาไฟลูกไฟยักษ์ โอ้โห เอานี่ไปกินต่อ ใช้คาถาลูกไฟของพ่อ
こんなところね。
ก็คงประมาณนี้แล้วนะ แล้วก็ใช้หมัดจักระของแม่โอ้
勝って兜の尾を締めよ。
ถึงจะชนะก็ต้อง
慢心せずに
อย่าย่ามใจเกินไป
頑張らなきゃ。
อย่าเหลิง และพยายาม อืม ไงคะ ใช้ทุกกระบวนท่า เฮ้ย ก็ท่า ท่าเตะขึ้นบนโอเคนะ มันดูแบบว่ามีใกล้กระถาด้วย เฮ้ย แต่ถ้าหมุนตัวเตะก็โหดเหี้ยมเหมือนกัน มา คอมโบ เอา คอมโบได้ นี่นะ มานี่ เอ้ย ซาราดะ
残念で今の。
ป่าดาวกระจายนะคะ นี่ค่ะ ตาม ตามค่ะ ตามอีกค่ะ ขึ้นแมงบน อ้าว ลืมกดค่ะ คาถาลูกไฟ บุ้ม เอ้า คาถาลูกไฟพิสิทธิ์ พันปักษา โอ้โหจะกัดแล้วจะทุ่มเหรอ จะทุ่มเหรอคะขึ้นไปกลางอากาศนี่แน่ตามลงดิน นี่แค่ตามอีก ตามอีกค่ะ ตามอีกค่ะเอาลงดินแล้ว ไม่ขึ้นแล้วโอ้รุม คาถาลูกไฟ หมดค่ะ พุ่งชนนี่แน่ นี่กำลังเพลินคาถาลูกไฟ อยู่ไกลๆก็ต้องลูกไฟยักษ์ค่ะอยู่ไกลๆก็ต้องลูกไฟยักษ์ค่ะเอ้ยฟึบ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  กระโดดไปดูจักระอ้าวจักระมันคาถาลูกไฟยักษ์ โอ้เรียบร้อย นี่แน่นี่แน่หมุนตัวเตะดีกว่า หมุนตัวเตะดีกว่าค่ะพันปักษา นี่แน่ ถ้าไม้ตาย กระโดดทีบกระโดดทีบสายยันสวัสดิ์เอาไหมนะ จักกะฉันหมดยันระเบิดไปก่อน อ่าอันดางูยักษ์ งูยักษ์ ถางไฟยักษ์นี่แน่ เข้ามาสิคะ เข้ามาเอ้ย คือท่ามันไม่ออกค่ะ คาถาลูกไฟยักษ์ หมดแล้วสินะ ตีแน่ขอชาร์จอากาศก่อนเอาเข้ามากระโดดโอ้โหแค่ปาดาวกระจายใส่ถ้าไม้ตายก็หยุดคือถ้าไม้ตายมัน วับมันต้องได้ระยะว่ะถ้ามันอยู่ก่อนระยะมันไม่ได้ว่ะ
今ね。
ได้เลย ได้เลยก่อนระยะไม่ได้ นี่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  นี่นะ ถ้าไม้ตายกระโดดถีบ เอาไป ยัน ยันไม่สำเร็จ ยันไม่สำเร็จค่ะ
今。
นี่นะชน ชนอีกเหรอกระถาลูกไฟ ปุ้ง ไม่โดนกระถาลูกไฟ ปุ้ง <laughs> กระกระโดดถีบอะไรเลื้อยไปไหน เลื้อยไปไหนคะหนูกระโดดถีบได้สักทีค่ะ แป๊บแป๊บ สายยันสวัสด์ค่ะ
油断大敵、
ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายบุกทะลวงเข้าไป
一気にぶち抜く。
นี่ลูกไฟยักษ์ เอานี่ไปกินหมัดของแม่ นี่ไงคะยังไม่ได้เล่นแม่เลย
こんなところね。
คงประมาณนี้แหละนะ ยังไม่ได้เล่นแม่เลยนะสู้ตายค่ะไปได้สวย ยังไม่ได้รุ่นรุ่นแม่กับรุ่นพ่อเลยนะเล่นรุ่นลูกแล้วเป็นไง แต่เล่นนารูโตะ เล่นรุ่นพ่อตอนเด็กไปแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เล่นรุ่นพ่อตอนตอนมีลูก ไอ้ตอนมีลูกก็ต้องเก่งกว่าตอนเด็กเนี่ย โอ้โหขาวนาน ซาราดะ ใช้ทุกกระบวนท่า นี่ไงชนไปดิ ชนไปดิ ปักสายฟ้าไปล่ะ ปักสายฟ้าโอ้มีระยะของมันค่ะ มันมีระยะของมันนะคะ มันมีระยะของมันวับ
外れ。
นี่นะเฮ้ยหลบปั๊บปั๊บปั๊บ นี่นะ เอาลูกไฟยักษ์ ไปกินเอาลูกไฟยักษ์ไปกินเป็นไงคะ
今ね。
รู้สำนึกยังคะ รู้ยังว่าหนูเก่งมากค่ะเผาไฟเผาไฟ นี่เออ จะเผาไฟ เผาไฟ เผาไฟกลางอากาศ เฮ้ย
今ね。
มานี่ใจเย็น ใจเย็นในการบิงค่ะใจเย็นในการบิงค่ะ
今ね。
ใจเย็นค่ะ พ่นไฟระยะใกล้ประชิดพ่นไฟระยะประชิดไม่สำเร็จจับดีกว่า ถีบลงดินไปเลยเอาไป ยันยันยันโดนยันเป็นไงล่ะ นี่ท่านี้เท่กว่าว่ะใช้ท่านี้ดีกว่า
油断大敵、
ความประมาทเป็นภาษาความตาย
一気にぶち抜く。カトン
ทะลุทะลวงไปเลยลูกไฟยักษ์
豪華級の術。
แต่ที่จริงซาราดะ มีจักระน้อยอยู่นะ
こんなところね。
ก็คงประมาณนี้นะแต่บริหารจักระเองเป็นไง เอาละ
ちゃんと戦えた。
สู้ได้ดีเลยครั้งต่อไปก็เอาให้แบบเอาให้ได้แบบนี้นะเดี๋ยวนี้แหละ
次もこの調子で頑張ろう。
ซาราดะเขา ออกแนวได้ความฉลาดมาจากซาสึเกะไง เลยบริหารจักระเป็นถึงจะมีจักระน้อย ส่วนนารูโตะเหรอเอ้ยโบรูโตะเหรอ โบรูโตะก็มีจักระน้อยนะ แต่มีจักระเยอะเพราะว่า คามะ คามะ ไอเส้นสีดำๆ ไอเส้นสีดำๆไหนวะ ไม่มีนะไม่เห็น เส้นสีดำๆแบบคาวากิคาวากิ เขาเรียกว่าอะไรนะคาม่าคามะอะไร คาม่าคามะประมาณเนี้ย <laughs> อ่าเราจะได้หาพิรุณยามสนธยาอันนี้นะโอเค ระเบิดพลัง ส่วนรุ่นซาสึเกะก็เป็นอักขระสาบใช่ไหม รุ่นซาสึเกะเรียกอักขระสาบแต่รุ่นโบรูโตะเรียกคามะ ป้องกันนี่ ไปเล่นไกลๆค่ะ คุณพ่อตอนเด็ก คุณพ่อตอนเด็ก ระเบิดพลังค่ะหนูระเบิดพลังมาดูกันป้องกัน ลูกไฟนี่แน่ฟีนิกซ์ค่ะอันนี้ อันนี้อะไรประกายแสงสายฟ้า วิ คาถาลูกไฟ พันปักษาค่ะ แค่นี้เหรอ ลูกไฟฟีนิกซ์ของหนูเออหนูกลับคืนร่างแล้วพ่อ เออคุณพ่อหนูคืนร่างแล้วเอาลูกไฟไปก่อนเลยพ่อจะตายแล้วคะ คุณพ่อคะ พันปักษานี่พันปักษาอย่างสวยเป็นไงแต่ไม่โดนโดนแล้วค่ะโดนแล้วค่ะ ถ้าให้ซาราดะเตะพ่อตีไง เตะพ่อไม่ไม่ใช่พ่อตอนนี้ไม่ใช่พ่อนะ นี่แน่ หลบเก่งหลบเก่ง
いい加減にしなさいよ。
เลยข้ามมาตายใส่ นี่แน่อะไรอ่ะมันมันมีระยะจริงๆนะต้องอยู่ระยะต้องอยู่ในระยะให้ได้ว่ะแล้วก็กระโดดไปเนี่ยเห็นนะ สุดขา ซาสึเกะจะตายแล้วเรื่องของเรื่อง เห็นนะมันต้องอยู่ในระยะจริงๆนะ เดี๋ยวก่อนเราจะกลายเป็นตายดิ เออเออท่อนไม้หมด แย่แล้วบัวแต่จะใช้ท่าไม้ตาย เออนอนลงไปดิจะลุกขึ้นมาทำไมวะซาราดะ ฮะ แม่งก็หลบได้เนี่ยซาสึเกะนะมึง มาดิ ฉันเป็นลูกแกนะ ฉันเป็นลูกแกนะซาสึเกะ แม่งกระโดดนี่แน่ นี่แน่เข้ามาดิ เข้ามาดิ จะรอผมจะรอท่าไม้ตายเอาละอันนี้ละ ไม่ได้ว่ะเฮ้ย เห็นด้ามันจะยืนมันจะชะงักซาราดะมันจะชะงัก มันต้องถึงระยะจริงๆอ่ะ นี่แน่ยันระเบิด ไม่โดนคาถาลูกไฟไม่โดน จักระก็หมดเฮ้อซาสึเกะก็ไม่ยอมตายคาถาลูกไฟยักษ์ ที่อย่างเงี้ยไม่หลบอะไรวะ
火影への道はまだまだ険しいけど、
ต่อให้ต้องโดนอะไรแค่ลำบากแค่ไหนฉันก็จะไม่ยอมหยุดแม่งเอ้ยแม่กลัวตายเรื่องของเรื่อง
立ち止まるわけにはいかない。
<laughs> เลยไม่ยอมไม่ไม่อยากใช้ท่าไม้ตาย คือมันต้องมีระยะมันว่ะท่าไม้ตาย พออยากจะใช้ท่าไม้ตาย ก็ใช้ไม่เคยสำเร็จ พอใช้ทีเผลอก็ใช้สำเร็จ <laughs> เขินเลยทีเดียว จะตายต้องรีบปิดฉากเลยไม่ได้เห็น cutscene ใหม่เลยดิ อยากจะรู้ว่า จับ นี่แน่ แปลงร่างก่อนหนูจะต่อย บ้า หนูจะต่อย ตระกูลอุจิวะ ป้าแค่นี้ แค่นี้เองไม่มีอะไรหมุนตัวเตะค่ะ หมุนตัวเตะของหนูค่ะ แค่นี้ค่ะมันมีพลังเพิ่มค่ะ คราวนี้ขึ้นแมงบนค่ะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ เฮ้ยสุดพ่นไฟปูซุมลูกไฟยักษ์ของหนูเป็นไงคะ อ่ะปักปักหันปักษาไว้ชุบชุบชุบแวบ ลูกไฟไปกินหันปักษา ช้าจะกะเดี๋ยวเราจะใช้
いい加減にしなさい。
ไม่ใช้ละแปลงร่างดีกว่าเฮ้อขอแปลงร่างก่อน
残念でした。
ป้องกัน วัด ระเบิดพลังจะระเบิดทำไมเนี่ยเป็นตาตามีสอง มีสองไอ้นี่ ขาลูกไฟนกฟินิกซ์แล้วก็ ประกายแสงสายฟ้าถ้าไม้ตายอ้าวกลายเป็นภาพภาษาอ๋อแล้วแปลงร่างอยู่นี่ว่า วับ แปลงร่างอยู่ เฮ้ยซุปถ้าไม่ตายค่ะเรียบร้อยค่ะนี่ได้พุ่งเข้ามาใส่ จะมี cutscene นะ
油断大敵、
ไม่มีครับ
一気にぶち抜く。
ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายลวกไปซะ
豪華級の術。
มันอยู่คนละซีซั่นคงไม่มี cutscene อะไรหรอก ต้องอยู่ในเรื่องโบริโตะด้วยกัน แล้วเอามาสู้กัน
こんなところね。
ก็คงประมาณนี้แหละนะ อยู่ในซีซั่นเอออยู่ในโบริโตะด้วยกันถึงจะชนะก็ต้องอย่าย่ามใจเกินไปต้องอย่าเหลิงและพยายามต่อไป
勝って兜の尾を締めよ。慢心せずに頑張らなきゃ。
ไม่ต้องเครียด เยี่ยม ซาราดะ ถอดแว่นยัง ในการ์ตูนบรุเออในการ์ตูนโบรูโตะซาราดะถอดแว่นแล้วไม่ได้ดูนะ ไม่ได้ดูตอนใหม่ๆนะ
今
ขี้เกียจอ่าน ไม่มีเวลาเลยหาเงิน เอาเวลาไปหาเงิน <laughs> ไปทำงานงานเสริมคาถาลูกไฟนกฟีนิกซ์นี่เอาไปประกายแสงสายฟ้า แล้วก็พันเอ่อ พันปักษา เอ้าพันปักษาไม่ติดอ่ะ พันปักษาไม่ติดนกฟีนิกซ์เออ หมดแล้ว
今ね。
เฮ้ยซุปเฮ้ยหลบอย่าเข้าไปโอ้โหเอ้ยรู้ว่าเขาใช้ดาวไปตายเดินพุ่งเข้าไปใส่ เอาละเออเราเล่นไปแล้วอินทราเราเล่นไปแล้ว เฮ้ยกระจกเงามือบุกขาของอินทราเว้ยเฮ้ย ใจเย็น ให้ตายเถอะเฮ้ยจับนี่แน่เอ้านี่แน่แล้วก็ใจ คาถาลูกไฟลูกไฟนี่ย้ำกดย้ำกดค้างก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน เฮ้ยซุปมาค่ะคอมโบของหนูค่ะ นี่ลูกไฟเผา นี่แหละคาถาลูกไฟกลางอากาศเอ้าทำไมลูกไฟกลางอากาศ มันพุ่งเป็นแนวตรงวะ นี่ค่ะหนูแปลงร่างอยู่ค่ะใจเย็นค่ะ เอาไป ประกายแสงสายฟ้าฟิงฟิงฟิงลูกไฟนกฟีนิกซ์นี่ ลูกไฟของหนูปุ่มอ้าวตายเลยเหรอ ลูกไฟยักษ์ของหนู เอาล่ะสู้ได้ดีเลยครั้งต่อไปต้องเอาชนะอะไรแบบนี้นะ เอาให้ได้แบบนี้นะ <laughs> ก็ถ้าลูกไฟหนูหาลูกไฟของหนู <laughs> เนี่ย พูดไปเรื่อย คาถาลินจาพูดไปเรื่อย <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ซาราดะเยี่ยมเยี่ยมโกดแต่อีกร่างหนึ่ง อีกร่างอันนี้คือร่างน่าจะโหดสุดแล้วนะพันปักษาน่าจะโหดสุดแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ